โอ้โห ตื่นเต้นมากๆดีใจมากๆนะครับผมก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวสมุทรปราการทุกคนนะครับ ครับผม กันเดอร์สตาร์นะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันนะครับ แหม น่ารักจริงเลยนะครับผมวันนี้ครับนอกจากเพลงข้างๆหัวใจแล้วนะครับผมกันยังมีอีกหนึ่งซิงเกิลใหม่ฝากทุกคนครับ เพลงนี้นะฮะ ขอมอบให้กับทุกคนที่ อาจจะเคยทำผิดพลาดในชีวิตนะครับผมแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะครับผมเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอาจเคยเป็นคนไม่ดีครับ ฉันเคยกลัวคอยกลัวจะมีสักวัน ความหลังของฉันจะหวนมาทำให้เธอเสียขอดูมือหน่อยครับ หลัง ที่บอกกับใครสวยงามมาก ไม่ได้ แต่สุดท้ายความหลังเลวร้ายนั้นก็ติดตามฉันไป ถามว่าฉันเป็นเธอจะทำอย่างไร ฉันก็คงทำใจยากเย็นอยู่ เหมือนกัน ความหลัง ที่เคยมีใครคือเรื่องวานของฉัน แต่ว่าเธอเท่านั้นคือวันนี้ของฉันตลอดไป อยากวอนขออยู่ อยากวอนให้เธออภัย สบตาฉันสักหน่อย เมื่อคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงใด แค่อยากวอนขออยู่ ให้ฉันได้ดูแลเธอ ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายให้เธอเสียใจฉันสัญญาจะขอสัญญาด้วยรักจากใจ ฉัน พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดีที่รักแค่เพียงเธอ ด้านนี้สบายดีไหมครับ แล้วถ้าเธอเป็นฉันจะทำอย่างไร เพราะถ้าเสียเธอไปฉันคงปวดใจ ถึงตาย หลัง ที่อยากจะลืมอาจลบมันไปไม่ได้ แต่ว่าเธอเท่านั้นเธอคือรักสุดท้ายตลอดไป อยากวอนขอให้อยู่ อยากวอนให้เธออภัย สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร อยากวอนขอให้อยู่ได้ไหม สบตาฉันสักหน่อย อย่างคนที่เคยมีใจเชื่อฉันจะได้ไหม มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้มีความหมายเพียงไร ขอ ให้ฉันได้กอดเธอ เหมือนเคย ฉันสัญญาจะขอสัญญาให้รักจากใจ ฉัน พร้อมจะเป็นคนใหม่คนดีที่รักแค่เพียง เธอ ขอบคุณครับ